ย่าคะ
ขา
คนอย่างย่าในฝรั่งชอบนะคะ
เอ้าทำไมฝรั่งชอบเหรอลูก
ย่าหน้าแหล่ค่ะ ขนาดย่าถือแสงไฟนี่ย่า
ก็ถูกลูก
ยังหน้าแหล่เลย
ถูกไม่ใช่ถูก
ลูกบักอดีตกไทยได้สู อะไรนะพูดช้าๆเสือสิง
สอสิง
เออโอ้ยเนาะ
สุสวดให้ยานุ่นอาแลนะจ๊ะ
เป็นอย่างคือไปเอื้อนคือกันกับลุงแพ้แท้มันเป็นยังไงก็ว่า
ขนาดย่าถือแสงไฟนี่ย่า
ก็ถูกลูก
ยังหน้าแหล่เลย
ถูกไม่ใช่ถูก
ลูกบักอดีตกไทยได้สู
โอ้ยลองหาว่ารถนะชอช้าง
สอช้าง
ชอชิงแล้วลูกชอชิง
สอสิง
อะไรนะพูดช้าๆเสือสิง
สอสิง
บอกว่าไอ้ทองมันคาอะไรลูกมันคาฟันกระต่ายดิ
มันคาฟันกระต่ายค่ะ
โอ้ยกากแต่นอเป็นยังไงพี่น้องเพิ่นมาหลายๆสิอีหลาดีใจบ่
ดีใจจ้า
ขอบคุณกำลังนำกำลังใจด้านหน้าเวทีจากพี่จากน้องครับทุกผู้ทุกคนที่มอบให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ
ย่าคะ
ขา
คนอย่างย่าในฝรั่งชอบนะคะ
เอ้าทำไมฝรั่งชอบเหรอลูก
ย่าหน้าแหล่ค่ะ
เออยังก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะทำไงได้ล่ะพ่อแม่พากวนอ้อยกวนมันตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่
จ้า
ตอนนี้ย่ามาเป็นหมอลำย่ามาอยู่ที่รถตู้แต่ทำไมย่ายังหน้าแหล่อยู่เดิม
สา
ไม่หยัง
เอาลูกบังนี่ไปเก็บให้กูจักบาทเลยนะ
เดี๋ยวให้ขออธิบายสู่พี่น้องฟังก่อน
ว่า
อันพี่น้องแขก็ศิลปินสิย่างไปหนาลำโพงบ่ได้นั่นไม่มัดสิหอนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเครื่องเสียงหนาแหล่เศร้ามากะหอนตั้งสี่ละพี่น้อง
ว่ากระไดเนาะ
หยัง
เอาถือไม่บาทไหนเป็นไม่ตัวละเท่าไรย่างไปหนาตู้มันก็หอนคือเก่า
อุ้ยอันผู้อื่นน่ะหอนเล็กๆแต่ว่าหนาแหล่เศร้าหอนแต่นี่หอนนี่หอนอุดร
มึงอย่าว่าเด้อไอ้กบมาเด้อบ่ดิบ่ดิ
ไอ้กบแล้วเฮ็ดดีอยู่แล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าเจ้าย่างไก่ละพงมันหอนโลด
ดีเนาะยังว่าธรรมดาล่ะเนาะ
จ้า
เครื่องเสียงเงินเส้น เครื่องเสียงเงินเส้น
เอาว่าได้ซื้อสดเดี๋ยว
กูจ่ายเท่าได้เบิดอยู่เหลืออยู่ล้านกว่าบาทหมดนี่ฮะ
สู้เขาแม่สู้เขาได้ไปพูดทอกสามรอบอยู่หรอกเนี่ย
ว่าไงคะ
อะไรนะคะ
พอหรือยังคะ
อ๋อ
โอ้
สิล่ำตีสามมูเตียถามเนี่ยเป็นอย่าง
จ้า
เบิดหลายปันได
ซื้อเลขเบิร์ดเท่าใดจึงลอยมาเบิกเงินทุกวัน เอาว่าแม่นลุงเขเด้
บ่
ทั้งสองลูก
อย่าเว้าเรื่องเลขลูกแหละ แม่ใหญ่ศูนย์ อันผู้บอกกันว่า งวดนี้ 8 มา
เออ
กูบ่เห็น 8 จักตัว
ยายสารู้ไหมใครเป็นคนบอก
ใคร
ตัวยายเอง
โอ้ เดี๋ยวจะไปฆ่าพ่อเธออยู่ใน 73 ไม่เห็น 7 เลย
เอาอีหล่าบอกกับพี่คำน้อง ฝากพี่ฝากน้องได้ลูก
อีหล่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องหนองบัวลำภูแน่เด้อจ้า